หลังจากที่พระเอกนั้นได้ตัดสินใจต่อสู้กับศิษย์พี่ชูแล้วนะครับซึ่งศิษย์พี่ชูก็เป็นอันดับหนึ่งของสถาบันยินยังแห่งนี้เลยก็ว่าได้ในการประลองเพื่อแย่งชิงเป็นอันดับหนึ่งนะครับซึ่งพระเอกที่เข้าต่อสู้ท้าประลองกับเขาในวันนี้ก็เพื่อที่ตัวพระเอกนั้นจะปกป้องคนที่เขารักก็คือแม่นางชื่อจิงอีนะครับเพื่อที่จะให้แม่นางชื่อจิงอีไปกับคนพวกนั้นได้แต่ถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นได้พ่ายแพ้ในการประลองในครั้งนี้ตัวแม่นางซือจิงอีนะครับก็จะได้ตกกลายเป็นของพวกเขาโดยสิ้นเชิงนะครับในด้านความแข็งแกร่งของศิษย์พี่ชูแล้วนะครับตัวเขานั้นก็มีพลังที่อยู่ในแดนสวรรค์ขั้นที่สามแล้วถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับพระเอกแล้วนะครับพระเอกนั้นก็อยู่เพียงระดับแดนสวรรค์ขั้นที่สองเท่านั้นนะครับก็ต่างกันถึงหนึ่งขั้นเลยก็ว่าได้ตัวศิษย์พี่ชูเองก็มีความมั่นใจอยู่แล้วว่าในวันนี้ตัวเขานั้นจะต้องเอาชนะพระเอกได้เป็นแน่นะครับแต่ถึงแม้ว่าศิษย์พี่ชูนั้นจะมีความมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะพระเอกได้พระเอกนั้นก็มีความมั่นใจเหมือนกันนะครับว่าวันนี้เขานั้นจะไม่พ่ายแพ้ในการประลองนี้แน่นอนนะครับพระเอกนั้นจึงได้ตัดสินใจและก็ได้พุ่งเข้าต่อสู้กับศิษย์พี่ชูผู้นี้ไปนะครับและในการต่อสู้ในตอนนี้นะครับความแข็งแกร่งและก็ระดับของพลังของพระเอกที่มันน้อยกว่าการที่พระเอกนั้นจะสามารถเข้าต่อสู้กับศิษย์พี่ชูอย่างสูสีได้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับพระเอกนั้นถึงแม้ว่าจะเข้าต่อสู้กับศิษย์พี่ชูผู้นี้ไปสามารถโจมตีหรือว่าทำอะไรศิษย์พี่ชูไปได้แต่การโจมตีของพระเอกก็ถูกป้องกันเอาไว้ได้อย่างง่ายดายอยู่ดีแถมพระเอกในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเสียเปรียบในการประลองมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วอีกด้วยนะครับถูกการโจมตีของพระเอกนั้นก็ยังไม่สามารถที่ทำอะไรศิษย์พี่ชูได้แถมพระเอกนั้นก็ยังถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวอีกด้วยในตอนนี้นะครับเรียกได้เลยว่าศิษย์พี่ชูนั้นแข็งแกร่งกว่าพระเอกแล้วนะครับซึ่งในตอนนี้พระเอกก็ไม่ได้คิดยอมแพ้อะไรสักอย่างได้อยู่แล้วพระเอกจึงได้นำเอาตีศูนย์สายฟ้านะครับไม่รู้ว่ามันคือหอกหรือว่าตีศูนย์นะครับในตอนนี้พระเอกก็ได้ยืมมันมาจากศิษย์พี่ชินโบเทียนนะครับและพยายามที่พุ่งเข้าโจมตีต่อสู้กับศิษย์พี่ชูผู้นี้ไปนะครับซึ่งทำให้ในตอนนี้หลังจากที่พระเอกนั้นได้งัดเอาตีศูนย์สายฟ้าออกมาการต่อสู้ของเขากับศิษย์พี่ชูก็เรียกได้เลยว่าสูสีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะครับทุกการโจมตีของพวกเขาเรียกได้เลยว่าเปล่งประกายออร่าพลังอันมหาศาลพวยพุ่งออกมาทั่วเว้นรอบๆเลยในตอนนี้ก็ทำให้ศิษย์พี่ชูก็ถึงกับยอมรับในความแข็งแกร่งของพระเอกเลยนะครับไม่คิดเลยว่าในความสามารถของพระเอกที่เข้ามาในสถาบันยินยางแห่งนี้ก็จะแข็งแกร่งขึ้นได้ถึงแดนสวรรค์ขั้นที่สองแล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วตัวเขานั้นก็ยังมีความมั่นใจอยู่เดิมว่าพระเอกในตอนนี้ก็ยังไม่สามารถสู้เขาได้แน่นอนนะครับเขานั้นจึงพยายามที่พุ่งเข้าโจมตีพระเอกไปแบบรัวๆนะครับแต่เนื่องด้วยที่การใช้ตรีศูนย์สายฟ้านี้มันก็กินพลังวิญญาณของพระเอกไปมากเกินไปนะครับถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นใช้ไปเรื่อยๆแล้วล่ะก็พลังวิญญาณในร่างกายของเขาก็คงจะหมดและก็พ่ายแพ้ในการประลองนี้ไปแน่นอนนะครับพระเอกนั้นจึงได้นำเอาตรีศูนย์สายฟ้าของศิษย์พี่ชินโบเทียนเก็บเอาไว้และก็ได้เอาอาวุธที่คุ้นเคยของเขาออกมานะครับซึ่งอาวุธนี้มันก็เป็นดาบของท่านเจ้าสำนักปี้เถาคนเก่าที่เคยได้มอบมาเป็นของขวัญนะครับพระเอกก็เลยได้งัดมันออกมาเพื่อเป็นอาวุธในการต่อสู้กับศิษย์พี่ชูไปในตอนนี้จึงทำให้การต่อสู้ที่พระเอกนั้นได้งัดเอาอาวุธที่คุ้นเคยของเขาออกมา ในการพุ่งเข้าต่อสู้กับศิษย์พี่ชูผู้นี้ไปนะครับเรียกกันเลยว่าศิษย์พี่ชูนี้ก็เหมือนกับว่าจะเสียเปรียบพระเอกมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแล้วอีกด้วยนะครับจนท้ายที่สุดแล้วเขานั้นก็เลยต้องยอมเปิดเผยพลังที่แท้จริงของเขานะครับมันก็เป็นพลังดาบของตระกูลเฉียนนะครับเป็นดาบที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นจากตระกูลเฉียนชิวได้ทำการโจมตีพลังเจตจำนงนักดาบของตระกูลเฉียนชิวใส่กับพระเอกไปนะครับซึ่งพระเอกถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะพยายามที่รับการโจมตีนี้เอาไว้แต่ทว่าเนื่องด้วยที่การโจมตีมันรุนแรงจนเกินไปนะครับดาบพระเอกก็แทบที่ไม่สามารถรับมันได้เลยและดาบของพระเอกก็ถูกโจมตีแล้วก็หักลงไปได้ในที่สุดนะครับเลยก็เกิดพลังอันรุนแรงมหาศาลระเบิดไปทั่วเวียนรอบๆแห่งนี้นะครับจึงทำให้ผู้คนที่เห็นศิษย์พี่ศิษย์น้องหรือว่าแม่นางซื่อจิงอีที่ได้เห็นแล้วตัวเธอนั้นก็รู้สึกเสียใจมากนะครับเพราะเนื่องด้วยที่การโจมตีนี้ก็โดนพระเอกเข้าไปเต็มๆเธอนั้นก็คิดว่าพระเอกก็คงไม่รอดจากการโจมตีนี้ไปแล้วนะครับแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่อย่างที่พวกเขาคิดเลยเลยครับเพราะในตอนนี้พระเอกก็ได้ทำการเปิดใช้รูปแบบพลังใหม่นะครับซึ่งมันก็เป็นรูปแบบพลังที่เขานั้นได้มาจากเมืองโบราณนักดาบในการเปิดใช้รูปแบบพลังจิตวิญญาณของนักดาบน้ำแข็งนี้นะครับในการเข้าโจมตีกับศิษย์พี่ชูไปมันก็เป็นวิชาดาบ หนึ่งแสนแปดพัน เล่มโจมตีศิษย์พี่ชูสวนกลับไปแบบเต็มๆนะครับในตอนนี้ศิษย์พี่ชูก็ไม่สามารถรับการโจมตีของพระเอกได้ถูกดาบพระเอกนั้นโจมตีเข้าไปที่กลางหน้าอกแบบเต็มๆจนลอยกระเด็นออกไปเลยนะครับและแล้วการโจมตีของพระเอกนี้ก็สามารถโจมตีแล้วก็ตัดดาบศิษย์พี่ชูหักขาดเป็นสองท่อนเลยก็ว่าได้และแล้วการประลองที่มันได้เริ่มขึ้นและก็จบลงพระเอกนั้นก็เป็นผู้ชนะในการประลองนี้ในที่สุดนะครับมันก็ทำให้เหล่าผู้คนที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องหรือว่าคนที่อยู่ในนิกายยินหยางแห่งนี้ก็ต่างพากันตกใจเป็นอย่างมากเลยครับเพราะว่าพระเอกนั้นเป็นผู้ชนะในการประลองในครั้งนี้ไปแล้วและพระเอกนั้นก็จะได้กลายเป็นอันดับต้นๆของสถาบันยินหยางแห่งนี้เลยก็ว่าได้เรียกง่ายๆก็คือพระเอกก็อยู่ในจุดสูงสุดแทนศิษย์พี่ชูไปแล้วนั่นเองนะครับอยู่ในอันดับหนึ่งของการประลองเลยก็ว่าได้เทพแล้วนะครับพระเอกในตอนนี้จึงทำให้แม่นางซือจิงอีตัวเธอนั้นก็ได้รีบวิ่งเข้าไปหาพระเอกก่อนเลยด้วยความดีใจนะครับที่พระเอกสามารถเอาชนะการประลองในครั้งนี้ไปได้ซึ่งพระเอกก็ได้ตอบกับเธอไปอย่างหล่อเทว่าข้าบอกแล้วว่าข้าน่ะเป็นคนที่ปกป้องเจ้าเองและจะไม่มีใครที่มาแตะต้องตัวเจ้าได้แน่นอนนะครับพระเอกในตอนนี้คือแบบว่าปกป้องสาวมีความเป็นสุภาพบุรุษแบบเต็มคาราเบลถึงแม้พระเอกในตอนนี้จะสามารถเอาชนะเขาได้นะครับศิษย์พี่ชูก็ไม่ได้คิดว่าพระเอกนั้นจะรอดออกไปจากที่นี่ได้ยังไงเพราะคนที่สั่งการเข้ามานั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆและก็ยังเป็นคนที่มาจากตระกูลกู่อีกด้วยพลังของเขาเรียกได้เลยว่าถ้าเกิดต่อสู้กับพระเอกจริงๆนี้พระเอกแทบที่ไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยในตอนนี้คนคนนั้นก็มีนามว่ากู้ชิงเฉิงนั่นเองนะครับจึงทำให้เหล่าศิษย์พี่ศิษย์น้องหรือว่าศิษย์คนอื่นที่ได้ยินชื่อนี้พวกเขานั้นก็ต่างพากันตกใจแล้วนะครับแต่ก็ไว้อาลัยพระเอกรอเลยเพราะถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบความแข็งแกร่งของพระเอกแล้วก็กู้ชิงเฉิงแล้วล่ะก็พระเอกนั้นแทบที่จะแบบว่าเป็นขยะในสายตาเขาเลยในตอนนี้นะครับแต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นพระเอกก็ไม่ได้มีความเกรงกลัวอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะตัวเขานั้นก็มั่นใจว่าถ้าเกิดว่าใครนั้นจะมาทำร้ายหรือจับตัวแม่นางจือจิงอีคนที่เขารักไป รับรองว่าตัวเขานั้นก็จะไม่ยอมแพ้ในการประลองหรือว่าการต่อสู้อย่างแน่นอนนะครับพระเอกในตอนนี้ก็ยืนกรานแล้วนะครับว่าถ้าใครกล้าที่จะมาแตะต้องแม่นางซือจิงอีหรือว่าคนที่เขารักไปรับรองได้เลยว่าต้องโดนเขาเล่นงานแน่นะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าไอ้หนุ่มคนนี้เขานั้นจะรู้สึกไม่พอใจในคำพูดของพระเอกเลยนะครับก็พยายามจีพุ่งเข้าโจมตีเพื่อจัดการฆ่าพระเอกอีกครั้งแต่คิดแล้วว่าแม่นางซือจิงอีจะยอมนะครับแม่นางซือจิงอีก็ได้พุ่งเข้ามาดักหน้าเขาเอาไว้ได้ทำการโจมตีเข้าสวนกลับไปทีเดียวนะครับคือการโจมตีหรือว่าพลังของซือจิงอีนี้เรียกเลยเลยว่าแข็งแกร่งมากการโจมตีครั้งเดียวเท่านั้นก็สามารถทำให้ศิษย์พี่ชูผู้นี้ลอยกระเด็นจนได้รับบาดเจ็บไปได้แล้วนะครับซึ่งความแข็งแกร่งของแม่นางซือจิงอีก็ทำให้คนก็รู้สึกตกใจมากรวมถึงพระเอกเลยนะครับไม่คิดเลยว่าแม่นางซือจิงอีจะแข็งแกร่งได้ถึงขนาดนี้แถมแม่นางซือจิงอีก็ยังได้กล่าวบอกกับศิษย์พี่ชูผู้นี้ไปว่าถ้าเกิดว่าใครกล้าที่จะมาทำร้ายหรือว่าทำอะไรกับเธอแล้วล่ะก็รับรองได้เลยว่าเธอนั้นก็คงจะไม่ปล่อยไปแน่นอนนะครับและในวันนี้ความแข็งแกร่งของข้าจะสามารถโจมตีและก็จัดการเจ้าก็ยังได้เลยก่อนที่แม่นางซือจิงอีจะได้เดินเข้าไปจุบแก้มพระเอกหนึ่งทีนะครับเพื่อเป่าประกาศบอกแกกับทุกคนว่าถึงจะอะไรยังไงก็ตามนะครับเธอก็คงจะไม่ยอมที่ไปแต่งงานกับกูชิงเฉิงอย่างแน่นอนและคนที่เธอนั้นรักก็จะมีเพียงแค่พระเอกคนเดียวเท่านั้นนะครับในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่าทำให้ทุกคนเห็นก็ถึงกับแบบว่าหวานแทนพระเอกเลยนะครับอิจฉาพระเอกกันใหญ่เลยในตอนนี้ที่ได้สาวสวยมาอยู่ในการครอบครองแล้วนะครับมันก็ทำให้มีอีกคนหนึ่งที่แบบว่าถึงกับเปิดไปเลยนะครับก็คือไทนิวนั่นเองเพราะเนื่องด้วยที่ไทนิวก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าแม่นางเจียนเซิงก็เป็นคนที่พระเอกรักและก็ยังเป็นภรรยาของพระเอกตามที่พระเอกเคยได้พูดเอาไว้แต่ในตอนนี้ก็ยังมีแม่นางซือจิงอีอีกคนไทนิวที่เห็นก็ถึงกับเปิดไปเลยว่าพระเอกนั้นจะเลือกใครกันแน่นะครับในตอนนี้ไทนิวก็แบบว่ารับรู้ถึงความเจ้าชู้ของพระเอกเรียบร้อยแล้วในตอนนี้นะครับและหลังจากที่ตัวไอ้ศิษย์พี่ชูผู้นี้ได้เสียหน้าพ่ายแพ้พระเอกไปตัวเขานั้นก็ได้รีบเดินหนีออกไปจากที่นี่ในทันทีนะครับแต่ทว่ายังไงก็ตามเขานั้นก็ไม่ได้คิดที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ต่อพระเอกแต่อย่างใดเพราะอีกไม่นานรับรองได้เลยว่ากูชิงเฉิงหรือว่าหัวหน้าของพวกเขาก็จะต้องตามมาเล่นงานจัดการกับพระเอกเป็นแน่นั่นเองนะครับหลังจากที่ทุกอย่างมันได้จบลงด้วยดีนะครับพระเอกก็ได้พาแม่นางซือจิงอีกลับไปที่ห้องพักของเธอนะครับซึ่งแม่นางซือจิงอีก็ได้กล่าวขอบคุณกับพระเอกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแถมก็ยังได้พูดบอกกับพระเอกไปเลยว่าตัวเขานั้นที่ได้ทำแบบนี้ไปก่อนหน้านั้นนะครับคือจูบแก้มพระเอกไปหนึ่งทีมันก็เป็นเพราะว่าเธอนั้นทำด้วยความจริงใจไม่ได้ทำเพื่อหักหน้าตระกูลกูพวกนั้นแต่อย่างใดนะครับจึงทำให้พระเอกนั้นก็ถึงกับแบบว่ารู้สึกดีใจขึ้นมาเลยนะครับแต่พระเอกนั้นก็ยังมีความถ่อมเนื้อถ่อมตนอยู่ในตอนนี้เพราะเขานั้นก็ยังคิดว่าตัวเองก็ยังไม่สามารถที่จะแข็งแกร่งพอในการปกป้องเธอได้แต่ยังไงก็ตามนะครับพระเอกนั้นก็ยังได้สัญญากับเธอไปเช่นเคยว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตตัวเขานั้นแข็งแกร่งขึ้น รับรองได้เลยว่าตระกูลซือของเธอ ตัวเขาเองนั้นจะเป็นคนที่กอบกู้มันมาให้กับเธอเอง ไม่ว่าจะอะไรยังไงของเธอทุกๆอย่างนะครับ ก็จะกอบกู้มันกลับมาให้มันเป็นตระกูลซือของเธอให้จนหมดให้จงได้ พระเอกก็ได้สัญญากับเธอไปอย่างหล่อเท่นะครับ ว่าตัวเขานั้นจะสามารถทำแบบนี้ได้แน่นอน เจ้าเชื่อใจข้าได้เลยซือจิงอี และพระเอกนั้นก็ได้ขอตัวและก็ลาจากเธอไปนะครับ และภาพก็ตัดมาในรุ่งเช้าวันใหม่นะครับ ในขณะที่พระเอกกำลังเรียนอยู่นะครับ ก็มีศิษย์พี่ช่างกวน ก็ได้เดินเข้ามาหาพระเอกนะครับ เพื่อที่จะพาพระเอกนั้นไปหาอาจารย์ฉิน อาจารย์ฉินได้เรียกพบพระเอกแล้วในตอนนี้ ซึ่งพระเอกที่ได้มาเจอกับอาจารย์ฉินสุดสวยแล้วนะครับ พระเอกที่ได้เห็นแหวนบนมือของเธอก็ถึงกับถามเธอเลยว่าแหวนนี้ดูสวยนะอาจารย์ฉิน จนอาจารย์ฉินที่ได้ยินคำพูดของพระเอกแล้วนะครับ ก็กลัวพระเอกนั้นจะเข้าใจผิดว่าแหวนนี้เป็นแหวนที่คนรักให้ อาจารย์ฉินก็เลยได้ตอบดักหน้าพระเอกไปเลยว่า น้องชายของเขาฉินโบเทียนเป็นคนที่มอบมันให้มาเป็นแหวนเก็บของเท่านั้นนะครับ ก็คือแบบว่าอาจารย์ฉินก็กลัวพระเอกเข้าใจผิดง่ายๆ คืออาจารย์ฉินก็แอบหลงรักพระเอกเข้าไปแล้วอีกคนในตอนนี้ ซึ่งอาจารย์ฉินที่เรียกพระเอกมาในวันนี้ ก็เพราะว่าจะให้พระเอกนั้นไปกับศิษย์พี่เชียงกวน เพื่อไปร่วมการประลอง รูปแบบพลังของดวงดาวนั่นเองนะครับ ถ้าเรียกวิชานี้อีกรูปแบบหนึ่งก็จะเป็นรูปแบบพลังของภูมิศาสตร์นั่นเองนะครับ ในตอนนี้พระเอกก็แบบว่าถูกตัวอาจารย์ฉินจับได้แล้วว่าแข็งแกร่งในเรื่องการใช้รูปแบบพลังนี้นะครับ อาจารย์ฉินก็เลยแบบเรียกพระเอกกับศิษย์พี่ช่างกวนเข้าไปร่วมการประลองนี้ด้วยกันซะเลยในตอนนี้นะครับ ก็จะไปแข่งกันที่เมืองเย่หัน ไปแข่งกับพวกนิกายเจิ้งหยางอีกด้วย ส่วนทางด้านของศิษย์พี่ชูนะครับ ในตอนนี้หลังจากที่เขานั้นได้พ่ายแพ้ต่อพระเอกมา และก็ไม่สามารถจับตัวแม่นางซื่อจึงอีมาได้ เขานั้นก็เลยได้นำเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาบอกแก่กับเจ้าหญิงจากตระกูลกู่นะครับ และเธอนั้นก็เป็นนายหญิงที่เป็นเจ้าตระกูลกู่ และก็ยังเป็นผู้บงการเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความจำของแม่นางซื่อจึงอี พวกเขานั้นก็เป็นคนที่ทำให้แม่นางซื่อจึงอีนั้น ไม่สามารถจำเรื่องราวในอดีตได้ และพยายามที่วางแผนในการจับตัวเธอ เพื่อที่มาเอาอะไรบางอย่างจากเธอไปนั่นเองนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าสมบัติที่พวกเขาต้องการจากแม่นางซื่อจิงอี มันคืออะไร รู้เพียงแค่ว่าในตอนนี้หลังจากที่พวกเขานั้นได้รับรู้ข่าวว่าแม่นางซื่อจิงอีนั้นไปกับอาจารย์ชินและก็พระเอกไปที่เมืองเย่หันนะครับ พวกเขานั้นก็มีแผนการที่จะทำการจับตัวแม่นางซื่อจิงอีกลับมาให้ได้เช่นกันนะครับ ส่วนทางด้านของพระเอกในตอนนี้ อาจารย์ชินและก็แม่นางซื่อจิงอีรวมถึงศิษย์พี่ชังกวนนะครับ หลังจากที่พวกเขานั้นได้มุ่งเดินทางเป็นระยะเวลานานแสนนานหลายวันแล้ว ในตอนนี้ก็มาถึงจนได้นะครับ มาถึงที่เมืองเย่หันนั่นเอง เพื่อที่จะมาเข้าร่วมในการประลองรูปแบบภูมิศาสตร์นะครับ ก็เป็นรูปแบบดวงดาว ใครที่สามารถเอาชนะได้ ก็จะได้รับสมบัติสูงสุดของราชาของเมืองเย่หันแห่งนี้เลยก็ว่าได้ ซึ่งสมบัตินั้นต่างคนก็อยากได้เช่นกันนะครับเพราะว่ามันก็คือรูปแบบพลังดวงดาวระดับราชาเลยก็ว่าได้ถ้าเกิดว่ามาอยู่ในการครอบครองของคนคนนั้นแล้วล่ะก็มันก็จะทำให้พลังรูปแบบของดวงดาวของพวกเขานั้นนะครับแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมากมายมหาศาลเลยในตอนนี้ซึ่งหลังจากที่พวกเขามาถึงนะครับก็รู้สึกสงสัยและก็ตกใจมากเช่นกันนะครับเพราะเนื่องด้วยที่สถานที่แห่งนี้แต่ก่อนมันก็ไม่ได้มีการที่ตรวจสอบอะไรเคร่งครัดมากมายแต่ก็ดูเหมือนว่าในครั้งนี้พอพวกเขามาถึงมันก็ต่างจากปีก่อนๆมากเนื่องด้วยที่มันก็มียามที่เฝ้าประตูเป็นอย่างดีนะครับไม่รู้ว่าพวกเขานั้นคิดที่จะทำอะไรกันแน่แต่จู่ๆมันก็มีใครบางคนเดินเข้ามาบอกกลุ่มพระเอกว่าที่มันเป็นแบบนี้นะครับเพราะก่อนหน้านี้มันก็มีปรมาจารย์จากนิกายเจิ้นหยางก็มีนามว่าโมวูซางนั่นเองนะครับตัวเขานั้นมุ่งเดินทางมาที่นี่เพื่อมาร่วมแข่งขันในการเปิดใช้รูปแบบพลังของดวงดาวในเมืองเย่หันนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่ามันก็จะมีใครบางคนลักลอบโจมตีโมวูซางไปก็ไม่รู้ว่าคนกลุ่มนั้นเป็นใครมาจากไหนนะครับรู้เพียงแค่ว่าคนกลุ่มนั้นแข็งแกร่งมากๆมาเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นสามารถจัดการเล่นงานโมวูซางจนได้รับบาดเจ็บสาหัสและก็ไม่สามารถมาที่เมืองแห่งนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นองครักษ์มากมายที่มากับโมวูซางก็ถูกโจมตีจัดการและก็เล่นงานไปจนหมดอีกตัวนะครับจึงทำให้พวกเขาที่ได้ยินก็ถึงกับทึ่งเลยนะครับว่าใครที่โจมตีโมวูซางนั้นก็คงจะเป็นคนที่มีอิทธิพลหรือว่าแข็งแกร่งมากๆแน่นอนที่กล้าทำกับนิกายเจิ้นหยางเช่นนี้นะครับจึงทำให้พระเอกที่ได้ยินชื่อโมวูซางตัวเขานั้นก็มีความแค้นเคืองขึ้นมาอีกมากหลายสิบเท่าเลยนะครับเพราะว่าพระเอกนั้นก็อยากจะจัดการแก้แค้นกับโมวูซางให้จงได้แต่เนื่องด้วยที่มันก็มีใครมาโจมตีโมวูซางเส้นนี้นะครับพระเอกก็คงจะมีความดีใจมากเช่นกันหลังจากที่ไม่ได้แก้แค้นนะครับแต่ก็มีคนอื่นมาโจมตีให้นั่นเองนะครับแต่ทว่าก็จบไปใน อี พี นี้ก่อน อี พี ที่สองร้อยอ้าวไม่ใช่ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับทุกคนสำหรับ อี พี หน้าคลิปหน้ามาใหม่ในวันหน้าละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคนก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับผมก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวจบ